สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะคะ วันนี้ พ่อควานมาตัด ต้นไม้ให้น้องๆนะคะ นี่นะคะ เรามาตัดต้นไทรนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านให้เรามาตัดนะคะ บอกให้เรามาตัดนะคะ ตัดไปให้ช้างนะคะ ตัดไปให้น้องนาซ่า น้องขวัญชัยแล้วก็คุณแม่แอนนานะคะ นี่นะคะ ต้นไทรเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ เราตัดไปกินผสมกับหญ้าผสมกับอ้อยแล้วก็สับปะรดนะคะ นี่นะคะพ่อควานตัวน้อยมาช่วย คุณพ่อด้วยนะคะเนี่ยวันนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ โตไปจะขยันอย่างนี้ไหมเนาะ นี่นะคะ เรามาตัดกันไกลมากเลยนะคะ ประมาณ10กว่าโลนะคะ นี่ค่ะต้นไทรต้นนี้นะคะ สูงมากเลยนะคะ เมื่อกี้พ่อควานขึ้นไปนู่น
มีเต็นท์ด้วย
มีแตนด้วยนะคะ พ่อควานหนีแตน ก็เลยได้ตัดได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ แตนเยอะนะคะ นี่นะคะพ่อควาน ค่ะน้องๆทั้งสามเชือกก็ยังรออยู่นะคะตอนนี้ จะเต็มรถแล้วนะคะ เต็มรถแล้ว เอาไปให้น้องๆแล้วก็ พ่อควานจะไปตัดหญ้าต่อนะคะ เราจะตัด ต้นไทรแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปตัดหญ้า ให้น้องกินผสมกันนะคะ นู่นพ่อควานตัวน้อยบอกว่าเต็มแล้วกลับบ้านแม่ นี่นะคะเต็มรถแล้วนะคะ นี่นะคะมีแต่ทุ่งนานะคะวันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ แดดร้อนจัดนะคะ ที่สุรินทร์ร้อนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะพ่อควานบอก ตัวน้อยบอกว่าเสร็จแล้วคุณแม่กลับบ้าน เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะน้องๆทั้ง3เชือกรอเราอยู่ค่ะ นี่นะคะต้นไทรต้นนี้สูงมากเลย ยังเหลือเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดอีกนะคะอีก 2-3 วันแล้วก็จะมาตัดอีกนะคะ
มีเตงด้วย
แล้ว สร้างกันแน่สร้างกันแน่
กระโดดตึงสูงอด พอละหันนั้นไอ้ดิ
ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ อาหารของน้องๆมาถึงแล้วนะคะนี่ค่ะคุณแม่แอนนาก็ยืนโลนะคะ
นู่นพลายขวัญชัยก็อยู่นู่น
นี่นะคะน้องนาซา
นู่นพลายขวัญชัย
น้องขวัญชัยก็โยกรอนะคะพ่อควานมาถึงแล้วนะคะ
เอาลงเลยเหรอ
เอาลงเลยเอาไปให้คุณแม่แอนนาก่อน พ่อควานไปแล้วนะคะพ่อควานหิวน้ำมากนะคะเราไม่ได้เอาน้ำไปนะคะวันนี้
นี่นะ
ควานไปดื่มน้ำก่อนนะคะ
เอามานี่
ไปให้คุณแม่แอนนานะ พ่อทำกี้เฮ้ย นี่นะคะ
ร้านนี้หาไหน
เดี๋ยวน้องนาซ่ากับ พลายขวัญชัยเดี๋ยวจะให้พ่อควานเอาไปให้นะคะ
ของามมันถูกอื่น
นี่นะคะมาดูน้องคุณแม่แอนนาทานนะคะ นี่ค่ะ ลองทาน แม่แอนนาทานดูอร่อยมากเลยนะคะ
นู่นพ่อควานมาแล้ว พ่อแม่ตัวเขาอื่นแล้ว
ค่ะคุณแม่แอนนานะคะได้ทานก่อนเพื่อนเลย น้องนาซ่ายังรอนะคะ รอพ่อควานเอาไปให้ ควานเอาไปให้ นาซ่าหน่อยเอาไอ้อัน ได้มาถึงแล้วนะคะ เราจะกินผสมกับอ้อยแล้วก็สับปะรดนะ อ้อยอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้สับปะรดนะคะ ค่ะ คุณแม่เอ็นนานะคะ พ่อควานตัวน้อยเอาไปให้น้องนาซ่าแล้วนะคะ ดูค่ะ น้องทานน่าอร่อยมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย